สวัสดีครับท่านผู้ชมมา อี พี นี้ผมจะมารีวิวนะหลังจากที่ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะผมใช้งานมาประมาณห้าปีนะครับสำหรับ หัวเติมลมเป็นของคันโต้นะครับหัวเติมลมคันโต้ใครที่กำลังมองหาอยู่อ่าใครที่เจอปัญหาแบบว่า ไปซื้อ รุ่นไหนอ่าก็ไม่รู้นะครับแต่ของท่านเจอปัญหาที่หัวมันรั่วบ่อยอ่าหัวไอ้พวกยางพวกเนี้ย มันรั่วบ่อยหรือใช้งานไป ได้ไม่นานนะครับหัวมันหักหรือ ไอ้ตรงนี้มันชอบรั่วนะครับตรงข้อต่อของ coupler นี่มันชอบรั่วอ่า ผมเลยเอารุ่นนี้มาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะ ได้ดูกันหลังจากที่ผมใช้งานมาห้าปีไม่ได้มีโฆษณาอะไรนะผมไม่ได้มาโฆษณาขายสินค้าแต่ผม เอามาแนะนำนะเผื่อเป็นทางเลือกสำหรับสายช่างที่กำลังมองหาหัวเติมลมอยู่นะครับรุ่นนี้ ถือว่าโอเคนะครับหลังจากที่ผมใช้งานมาห้าปีไม่มีการรั่วออก ตรงยางตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ไม่มีการรั่วนะครับเวลาเราเสียบหัว coupler เข้าไปไอ้นี้ก็ไม่รั่วนะครับผมการันตีได้เลยนะครับถือว่าดีโอเคนะครับพอใจและคุ้มค่ากับราคาที่ซื้อมานะครับซื้อมาในราคาหลักร้อยอ่าแต่ใช้งานมาแล้วประมาณห้าปีแล้วนะปีนี้เข้าสู่ปีที่ห้าสำหรับหัวตัวนี้แต่ก่อนก็ใช้ อ่าหลายรุ่นนะครับหัวธรรมดาบ้างหัวหลายแบบบ้างนะก็ เจอปัญหาหัวมันรั่วบ่อยแล้วก็เสียบ่อยอ่าทีนี้ก็เลยลองซื้อไอ้นี้มา ซื้อหัวของเคนโต้ มาใช้ดูก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคเป็นที่น่าพอใจเหมาะสมกับราคานะราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับราคาหลักร้อยเท่านั้นไม่แพงนะไม่แพงถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวผมจะเอาไปเสียบให้ดูว่า อ่ามันรั่วไหมมีจุดรอยรั่วต่างๆไหม เนี่ยเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะฮะ นิ่งนะครับไม่มีเสียงลมออกเลยอ่าไม่มีเสียงลมรั่วไม่มีเสียงลมอะไรเลย นะถือว่าโอเคนะครับยี่ห้อนี้เคนโต้นะครับไม่ได้มาโฆษณาขายนะฮะเอามาแนะนำสำหรับคนที่เจอปัญหา หัวลมหัวลมเสียบ่อยนะครับยี่ห้อนี้ถือว่าทนนะครับถือว่าทนหลังจากที่ผมใช้งานจริงมาแล้วประมาณห้าปีนะเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วปีนี้ ถือว่าโอเค ผ่านนะฮะถือว่าผ่านเลยรุ่นนี้ ในราคาหลักร้อยเท่านั้นไปหาซื้อได้นะ ตามค้นหา search ใน Google เลยนะครับมีขายทั่วไปนะตามร้านขายอะไหล่ มอไซค์หรือร้านขายวัสดุอุปกรณ์การช่างนะครับมีหมดนะ หรือจะหาออนไลน์ก็แล้วแต่ท่านนะครับเนี่ย โอเคนะฮะรุ่นนี้ผ่าน นี่ฮะ หัวนี้นะ ก็ถือว่าดีนะครับ เสียบเข้าเสียบออกทุกวันนะครับ การสึกหรอก็มีบ้างนิดหน่อยนะ แต่ยังยังไม่พบปัญหาการรั่วเลย เวลาเสียบเข้า นี่ฮะ นิ่งปิดเสียงลมไม่มีเลย อ่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สวัสดีครับ